สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่อักษรออนเลิร์นพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้พกหนังสือเล่มนี้มาหรือเปล่าเอ่ย คือหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสองของอักษรนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้เรียนเกี่ยวกับลักษณะของวัสดุชนิดต่างๆไปแล้ว แล้วก็ได้รู้ว่าลักษณะของวัสดุชนิดต่างๆเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วก็ได้รู้อีกว่าวัสดุชนิดต่างๆเนี่ยสามารถนำไปทำเป็นวัตถุอะไรได้บ้าง วันนี้นะคะในคาบนี้นะคะ เราจะมาลองทบทวนนะคะ โดยการทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ เราลองไปดูโจทย์ของแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ โจทย์ของแบบฝึกหัดนะคะ บอกให้นักเรียนสังเกตภาพวัตถุนะคะ แล้วบอกว่าวัตถุในภาพเนี่ยทำมาจากวัสดุชิ้นเดียวหรือไม่ แล้ววัตถุนั้นทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้าง ลองฟังโจทย์ใหม่อีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนนะคะสังเกตภาพวัตถุ แล้วบอกว่าวัตถุในภาพเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียวหรือไม่ แล้ววัตถุชิ้นนั้นเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้าง เรามาลองดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะเป็นกรวยจราจรค่ะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่ากรวยจราจรเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียวหรือวัสดุหลายชนิดคะ นี่นะคะ กรวยจราจร สีส้มเด่นมาเลยค่ะ ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนั่นเองค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ทำวัตถุชิ้นนี้คือวัสดุที่มีชื่อว่าพลาสติกนั่นเองค่ะ พลาสติกนะคะ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวัสดุวัตถุถัดไปเลยค่ะ วัตถุที่สองนะคะ คือกรรไกร เราเคยเรียนไปแล้วนะคะในคาบที่แล้วว่ากรรไกรเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชนิดคะ ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนั่นเองค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ทำกรรไกรเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือโลหะ โลหะใช้ทำส่วนไหนคะ ใช้ทำส่วนนี้นั่นค่ะ ตัวกรรไกร ต่อไปนะคะ เป็นพลาสติก พลาสติกใช้ทำนี่เลยค่ะ ด้ามจับของกรรไกร ต่อไปนะคะ เรามาดูภาพที่สามกันเลยนะคะ ภาพที่สามอันนี้คือแว่นตา แว่นตาเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชนิดคะนักเรียน แว่นตาทำมาจากวัสดุหลายชนิดนั่นเองค่ะ แล้วมีวัสดุใดบ้างที่ทำจะทำใช้ทำแว่นตาคะ วัสดุแรกเลยนะคะ เห็นสีดำๆตรงนี้ไหม นี่เลย ทำมาจากแก้ว ต่อไป สีส้มตรงนี้ทำมาจากพลาสติก แล้วก็ยังมีส่วนตรงนี้นะคะ ที่เป็นน็อตตัวเล็กๆนะคะ เอาไว้ยึดขาแว่นกับตัวแว่นนะคะ อันนั้นนะคะทำมาจากโลหะค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือวัสดุที่ใช้ทำแว่นนะคะ มีทั้งหมดสามอย่างนะคะ ก็คือมีทั้งหมดสามชนิดนะคะ คือแก้ว พลาสติก แล้วก็โลหะค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวัสดุชนิดที่สี่ วัตถุชนิดที่สี่นะคะ ก็คือเครื่องปั้นดินเผาอันนี้นะคะ ก็เป็นเหยือกนั่นเองนะคะ เหยือกใบนี้ทำจากวัสดุชนิดเดียวหรือหลายชนิดคะ ชนิดเดียวหรือหลายชนิด ติ๊กตอก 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 ทำจากวัสดุชนิดเดียวนั่นเองค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ทำเหยือกใบนี้นะคะ คืออะไรคะนักเรียน อันนี้ก็คือดินนั่นเองค่ะ แล้วเป็นดินชนิดใดนักเรียนพอทราบไหมคะ ดินที่ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็คือดินเหนียวนะคะ ดินเหนียว ผ่านไปแล้วนะคะ สี่ข้อ ต่อไปค่ะ เรามาดูข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เป็นถุงมือค่ะ ถุงมือ ถุงมือในภาพเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชนิดคะนักเรียน ถุงมือในผ้านี้ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนั่นเองค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ทำถุงมือผ้านี้คือ ก็ต้องเป็นผ้าใช่ไหมคะ ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับวัตถุทั้งห้าชิ้น ต่อไปเรามาดูวัตถุถัดไปเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นไขควง นักเรียนรู้จักกันไหมเอ่ย เอาไว้ไขน็อตต่างๆนะคะ ไขควงในภาพเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชนิดคะนักเรียน ทำมาจากวัสดุหลายชนิดนั่นเองค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ทำวัตถุชิ้นนี้ล่ะคะ หรือว่าวัสดุที่ใช้ทำไขควงเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ส่วนนี้ นี่นะคะ อันนี้คือทำมาจากโลหะ แล้วส่วนที่สองสีเหลืองตรงนี้นะคะ ทำมาจากพลาสติก นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะคือวัสดุที่ใช้ทำไขควงนะคะ ก็คือมีสองชนิด ก็คือโลหะและพลาสติกค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูวัตถุที่เจ็ดกันเลยค่ะ วัตถุที่เจ็ดนะคะ นี่คือเหรียญนะคะ หรือว่าเงินนั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่าวัตถุในภาพเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียวหรือหลายชนิดคะ ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวนั่นเองค่ะ แล้วเหรียญเนี่ยทำมาจากวัสดุอะไรคะ ช่วยกันตอบดังๆ หนึ่ง สอง สาม โลหะ โอเค ถูกต้อง ต่อไปนะคะ เป็นวัตถุที่แปดค่ะ อันนี้ใครเคยเล่นบ้างคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะนักเรียน ว่าวนั่นเองค่ะ แล้วว่าวเนี่ยทำมาจากวัสดุชนิดเดียว หรือว่าหลายชนิดคะ ว่าวทำมาจากวัสดุหลายชนิดนะคะ เรามาดูกันว่าวัสดุใดบ้างที่ใช้ทำว่าวนะคะ เริ่มจากนี่ก่อนเลยค่ะ โครงตรงนี้ โครงตรงนี้นะคะ เราใช้ไม้ในการทำโครงของว่าวค่ะ แล้วส่วนที่เป็นสีสันสวยงามตรงนี้นะคะ เราจะใช้ผ้าหรือกระดาษนะคะ ในการทำตัวว่าวตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ว่าวนะคะทำจากวัสดุหลายชนิดนะคะ ซึ่งสามารถใช้วัสดุคือไม้ ผ้าหรือกระดาษนั่นเองค่ะ ในการทำว่าวหนึ่งตัวนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุในข้อเก้านะคะ วัตถุนี้นะคะก็คือชาม ชามที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นชามเซรามิกนะคะ นักเรียนคิดว่าชามที่นักเรียนเห็นเนี่ยทำจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชนิดคะ ชามนี้นะคะทำจากวัสดุชนิดเดียวค่ะ แล้ววัสดุที่ใช้ทำชามนะคะ คืออะไรกันนะ วัสดุที่ใช้ทำทำชามนะคะก็คือดินนะคะ ซึ่งดินอันนี้นะคะที่ใช้ทำชามเซรามิกอะค่ะ เป็นดินเหนียวชนิดพิเศษนะคะ ที่ไม่ใช่ดินเหนียวที่เรานำมาทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ ซึ่งดินเหนียวชนิดนี้นะคะ เราจะนำมาทำเป็นชามเซรามิกนะคะ แล้วก็จะผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าในการทำเครื่องปั้นดินเผานั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวัตถุในข้อที่เก้า เอ้ย ในข้อที่สิบกันเลยค่ะ ในข้อที่สิบนี้นะคะ วัตถุก็คือร่ม นักเรียนคิดว่าร่มเนี่ยค่ะทำจากวัสดุชนิดเดียว หรือวัสดุหลายชนิดคะ ร่มทำจากวัสดุหลายชนิดนั่นเองค่ะ แล้วมันทำจากวัสดุอะไรบ้างนะ เรามาเริ่มที่สีน้ำเงินตรงนี้ก่อนเลยนะคะ สีน้ำเงินอันนี้นะคะคือผ้าค่ะ แล้วก็โครงต่างๆที่อยู่ในร่มตรงนี้นะคะทำมาจากโลหะนั่นเองค่ะ และก็ด้ามจับของร่มตรงนี้นะคะทำมาจากพลาสติก แล้วก็วัตถุเหล่านี้นะคะ ทั้งสามสิ่งนี้นะคะ ก็คือใช้ทำร่มนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูเมย์นะคะก็มีโจทย์คำถามนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบเพิ่มอีกนะคะจำนวนสองข้อนี้นะคะ เรามาฟังโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนนะคะ ดูภาพ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ฟังโจทย์อีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนดูภาพ แล้วตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งนะคะ วัตถุนี้นะคะ วัตถุในภาพเนี่ยคืออะไรคะนักเรียน อันนี้ก็คือ หม้อใช่ไหมคะ แล้วหม้อเนี่ยทำจากวัสดุชนิดใดบ้าง เรามาดูนะคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะคะ คือส่วนนี้ทำจาก นักเรียนคิดว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยทำจากอะไรคะ ทำจาก อืม พลาสติกใช่ไหมคะ แล้วพลาสติกเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ช่วยกันตอบเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ ผิวเรียบ มีอะไรอีกคะ น้ำหนักเบา แล้วก็อะไรอีกคะ ที่สำคัญเลย ไม่นำความร้อน ไม่นำความร้อนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะนะคะที่เรานำพลาสติกเนี่ยมาใช้ทำเป็นด้ามจับของนะคะ ก็คือมีทั้งหมดสามชนิดนะคะ คือเลย ไม่นำความร้อน ไม่นำความร้อนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะนะคะที่เรานำพลาสติกเนี่ยมาใช้ทำเป็นด้ามจับของหม้อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขสอง เขาถามว่าหมายเลขสองเนี่ยตรงเนี้ยทำจากอะไร หมายเลขสองทำจากอะไรคะนักเรียน ทำจากโลหะ แล้วโลหะเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะนักเรียน อันแรกเลยลักษณะเด่นของโลหะคือ นำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี นำความร้อน และนำไฟฟ้า ไฟฟ้า ได้ดี อันนี้นะคะคือลักษณะเด่นของโลหะ แล้วยังมีลักษณะอื่นๆอีก อะไรอีกคะนักเรียน
สิบสามนาฬิกา
มีความ
สามสิบ
แข็งนั่นเองนะคะ
ขณะนี้เวลา
ก็คือแข็ง
สิบสามนาฬิกา
แล้วยังมีอะไรอีกคะนักเรียน
สิบนาที
ไม่ยืดหยุ่นนะคะ
หมดเวลาเรียนคาบที่สี่
ไม่ยืดหยุ่น เหล่านี้นะคะก็คือลักษณะของโลหะนะคะที่เรานำมาใช้ทำเป็นหม้อนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองนี้นะคะเขาถามว่าวัตถุนี้คืออะไร วัตถุนี้นะคะคือ ล้อรถยนต์ ล้อรถยนต์นะคะ เรามาดูหมายเลขหนึ่งกันค่ะ เขาถามว่าหมายเลขหนึ่งตรงเนี้ยทำจากอะไร หมายเลขหนึ่งนะคะ สีดำๆตรงนี้คือทำจาก จากยางนั่นเองค่ะ แล้วยางเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรคะนักเรียน ยางที่ใช้ทำล้อรถยนต์นะคะ ก็คือยืดหยุ่นได้ดี อันนี้คือลักษณะเด่นของยางเลยใช่ไหมคะ ยืดหยุ่นได้ดี กันน้ำได้ กันน้ำได้ แล้วก็ไม่นำความร้อนแล้วก็ไม่นำไฟฟ้านะคะ ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า และลักษณะเหล่านี้นะคะก็คือลักษณะของยางค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูหมายเลขสองกันค่ะ หมายเลขสองตรงนี้นะคะ คือ หมายเลขสองตรงนี้นะคะทำมาจากอะไรคะนักเรียน ทำมาจากโลหะนั่นเองค่ะ แล้วลักษณะของโลหะเนี่ยเป็นอย่างไรคะนักเรียน อย่างแรกเลยค่ะต้องมีความ ความแข็ง มีความแข็งแล้วก็อะไรอีกคะ ทนทาน แล้วก็มีความมันวาวค่ะ
สีเบาๆสี
ค่ะ เหล่านี้นะคะคือลักษณะของโลหะค่ะ มีใครช่วยครูเมย์ตอบถูกทุกข้อเลยคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ฟังครูเมย์พูดถึงนะว่าวัสดุอ่าวัตถุอ่าบางชนิดสาสามารถสร้างขึ้นจากวัสดุหลายชนิดหรือใช้เพียงแค่วัสดุชนิดเดียวใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูใบงานสุดท้ายกันเลยนะคะเด็กๆอ่าแล้วเราจะได้เจอกันสัปดาห์หน้านะคะใบงานสุดท้ายคือเขาให้ดูรูปแล้วก็พิจารณาว่ารูปต่อไปนี้ทำมาจากวัสดุชนิดใดแล้วก็มีคุณสมบัติยังไงนะคะเรามาดูทีละข้อเลยนะข้อหนึ่งนะคะเป็นรูปของอะไรคะอ่าเด็กๆสามารถเขียนเหมือนครูก็ได้นะคะอันนี้คือยางลบนะคะอ่ายางลบทำมาจากยางนะคะอ่าเมื่อกี้ครูเมย์พูดไปแล้วคุณสมบัติของยางก็คือยืดหยุ่นได้ดีอ่ายืดหยุ่นได้ดี ใช่ไหมคะ เราจะเขียนแค่นี้ก็ได้นะคะ ยืดหยุ่นได้ดีผิวเรียบนะคะ เพิ่มอีกข้อหนึ่งก็ได้ ผิวเรียบนะคะ อ่า ต่อไปเป็นรูปของผ้าเช็ดมือนะคะ อ่า ผ้าเช็ดมือ ชื่อ อันนี้ต้องไม่ต้องเขียนก็ได้นะคะ แล้วแต่ ผ้าเช็ดมือ อ่า มันมีบอกไว้อยู่แล้ว ทำมาจากผ้านั่นเอง ใช่ไหมคะ เด็กๆ คุณสมบัติของผ้าก็คือ อ่า ดูดซับน้ำได้ ดูดซับน้ำได้ อ่อนนุ่มนะคะ อ่า สรุปว่า อ่า สองภาพแรกนะคะ ภาพแรกเป็นยางลบนะคะ ยางลบเนี่ยทำมาจากยาง คุณสมบัติก็คือยืดหยุ่นได้ดี มีผิวเรียบนะคะ วัสดุที่สองก็คือผ้าเช็ดมือนะคะ ทำมาจากผ้านะคะ คุณสมบัติเขาก็คือดูดซับน้ำได้ แล้วก็มีลักษณะอ่อนนุ่มนั่นเอง อ่า ต่อไป อ่า เป็นรูปครกนะคะ ครกหิน อ่า ทำไมถึงระบุว่าเป็นครกหิน เพราะว่าครกใน อ่า ประเทศเราเนี่ยมีแบบหลายแบบ ทั้งครกหิน ครกไม้ ครกที่ทำจากดินนะคะ ครกตัวนี้นะคะ ทำมาจากหินนะคะ อ่า เป็นหินเลยนะคะ มีลักษณะคือแข็ง อ่า น้ำหนักมากนะคะ อ่า น้ำหนักมาก จะมีน้ำหนักมาก เวลาหิ้วต้องใช้แรงเยอะเลยนะคะ สุดท้ายก็เป็นรูปจานนะคะ จานตัวนี้เป็นจานเซรามิกนะคะ ทำมาจากแก้วนะคะ อ่า จานกระเบื้องนะคะ ทำมาจากแก้ว ถ้าเป็นครั้งที่แล้วก็จะเป็นจานเซรามิก ตัวนี้ก็จะทำมาจากหินหรือดินนะคะ เหมือนที่ครูเมย์บอกไปนะคะ ว่าชามนะคะ สามารถทำมาจากหินหรือดินได้ แล้วก็ อ่า จานกระเบื้องในภาพนะคะ ทำมาจากแก้ว จะต้องใช้ การหลอมแบบพิเศษนะคะ จะต้องใช้การขึ้นรูปแบบพิเศษ ผสมพิเศษหลายอย่างเข้ากัน ถึงจะทำให้ได้จานหนึ่งใบนะคะ จานนะทำมาจาก จาน จานกระเบื้องตัวนี้ทำมาจากแก้ว แก้วจะมีลักษณะก็คือ อ่า ถ้าเป็นแก้วจริงๆ เขาจะมีลักษณะใส แต่ในภาพนะคะ ก็คือมีการเติมสีและเติมความแข็งแรงเข้าไปนะคะ เลยมีลักษณะสีขุ่นนะคะ ใสแล้วก็แตกหักง่าย นี่คือลักษณะพิเศษคุณสมบัติของแก้วนะคะ อ่า สรุปว่าในภาพที่สามกับที่สี่ ภาพนี้คือรูปของครกหินนะคะ ครกหินทำมาจากหิน มีความแข็งแล้วก็น้ำหนักมาก ส่วนจานกระเบื้องนะคะ ทำมาจากแก้วเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ มีลักษณะใสและก็แตกหักง่ายนะคะ อ่า ชั่วโมงนี้คุณครูจะจบไปเพียงเท่านี้นะคะ เราจะเจอกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้า อ่า ขอให้นักเรียนโชคดีเจอกันสวัสดีค่ะ